เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกหม่อนกันนะครับ ว้าว ลูกแดงๆกำลังพอดีกินเลย นี่
ไหนลองชิมดิ หวานไหม <laughs> ต้องเก็บลูกดำๆนี่ ลูกดำๆอยู่ข้างล่างนี่ นี่ เก็บลูกดำๆ
อืม
หวานไหม
หวานอยู่ครับแต่มีเปรี้ยวลูก บางลูกบางลูกสีดำๆก็เปรี้ยวอยู่ครับ ลูกสีแดงมันเปรี้ยว ต้องเก็บลูก
อืมหวาน
ดำๆนะคะถึงจะหวาน ว้าว ตรงนี้ดกมาก ต้นหม่อนปลูกเองครับ ปลูกเล่นๆไว้หลังบ้าน ให้ผลผลิตได้เก็บกินตลอดทั้งปีเลย โอ้โห ตรงนี้ลูกใหญ่มาก มาชิมกันเลย เก็บกินสดๆจากต้นได้เลยนะครับ ปลูกเองปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอน ต้นนี้ปลูกไว้หลายปีแล้ว ทุกปีคือดกมาก แต่ปีนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ อืม ตรงนี้หวานมาก อร่อย หวานๆแบบนี้ต้องเก็บไปทำแยมลูกหม่อน แล้วกินกับขนมปัง หรือทำน้ำลูกหม่อนก็อร่อยนะครับ
กินสดๆจากต้นเลยเหรอตะวัน
ครับ ลูกหม่อนมีประโยชน์มากนะคะ มีวิตามินซีสูง อร่อยครับ อร่อยมากๆ มากินด้วยกันนะคะ ผมชอบชอบ ผมชอบกินผลไม้ ผมกินผลไม้ได้ทุกอย่างเลยครับ
ตะวันชิมให้หน่อย
ครับ
หวานไหม
หวานครับ
มีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะชิมอีก กินลูกสีแดงสิ
ไม่เอา เปรี้ยว
สีแดงเปรี้ยวนิดหน่อยเอง
ต้องเอาไปกินกับพริกเกลือถึงจะอร่อย